ขอบใจขอบใจกันแล้วกันเนาะเมื่อกี้พันพนกันไปเป็นทบเมื่อกี้ยัเมื่อกี้ดีประมาณสำลัดสิบล้อเออหญ่กับวัยบันไดพิเศษขอบุญขอบใจน้ำทังเจ้าของงอบสิเป็นทังอาเสียแมวเออเสียใหญ่ใจดีเสียใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าของปั้นประมันสายพลเออพร้อมด้วยทังเจ๊ทองพันสิเป็ี่นทังสีภรรยาของท่านเองให้เกียรติน้ำหนาพัดทางเข่าสูขบกบัดบดเสินการทว่าขอขอบุญขอบใจขอบุญขอบพนกันแล้วกันสิเป็นทังอาญาไอเสียแมวเนาะเป็นเกียรติน้ำหนาพัดทางเข่าสูขบกบัดบดเสิน อ๋อผ่อนลำบกสับบกีเป็นเกียรติในงานบุญสงการปีใหม่เราโคศ2560ปีนี้ให้ซื้อได้ขายหมาลำบๆเลยๆกันแล้วกันเออสิเป็นทางง่ายเสียแมวพร้อมด้วยทันเจียทองพันเราเมื่อนี้เบิดว่าเบิดแหนจองหลายแก้วกันแล้วแต่ว่าโคศงมีเบิร์ดแต่ประมาณเคืองโดนทุกข์หรอเนาะเอาส่วนนี้ก็เบิร์ไม่อยากให้เป็นการซักซ่าเสียเวลาบางคุณบางคนนี่แอบว่าได้ว่างงานช่วงนี้ก็ดีเออมีแต่อยากอยู่อยากยอดมาว่ากันเนาะส่วนนี้ าสู้บรรยากาศสามัคคีระมงหอบต่อไปกันอีกทะนึงจะมาดิเนาะส่วนนี้เสริมสร้างบรรยากาศสามัคคีระมงหอบต่อไปผู้ขาขออนุญาตจัดเป็นรอบมอบเป็นเจียรใแด่ทังย่าไอเสียซิมอนและติดตามไปด้วยทั้งย่าไอเสียจอยเออทีมงานสามาคมกวดการมห่างเออทีมงานหัวใจไก,ก่สดก็่าได้เนาะสำหรับคนใหญยคูบค่บัวคู่พ่อนของทั้งสองเสียี่แม่ขอเป็นทั้งแมวค้ำประจำพุฏิของตนเองเนาะคำกับบริค้ำเถิงดอกคํำทั้งลุ่น เออเป็นเกียร์เป็นเกียร์ทั้งเงเอ้ยสิเป็นทั้งเงเอ้ยตัวและติดตามไปด้วยทั้งเงเอ้ยเจี๊ยบไปดิเนาะทั้งสองเจคันว่าเจนี่แม่งคนมีเงินหลายเดี๋ยวบอกภาษาบ้านเขาหนิก็ดีคันว่าเป็นภาษาจีนนี่เขาว่าเอ้ยเออเป็นเกียร์เป็นเกียร์ได้เกียรตัวเอ้ยเออออกมาไปดิขันมาบ่ได้บอกข้อศอกไปดิเสียทั้งง่ายง่ายเสียจอยนี่ไปยู่ล้อออกมาโลดไปดิเอาอเป็นเกียร์เปเกียร์ เจ้าอยู่ดีมีแห้งปีใหม่ปีนี้บางครูบางคนนี่สร้อยนี่นั่งพอได้ฟ้อนนี่ดอกก็มีเนาะเอาสัญญีเป็ดเกี๊ยวเจ้าเก่าว่าเตี๊ยบพ่ายกันแล้วฮะโอ้เอาเป็นลับเบิร์นเจ้าเจ้าลับเบิร์นกับรับเบิร์นไปดิเอาเป็นปากไม่ใจรักเขามอบให้ทั้งน้องสายไก่น้อย เออเป็นนักห้องประจําทีมงานดนตรีเสียงดีเสียงหวานเสียงโคเสียงหวนนี่แหละห้องยับได้ลดเป็นดก้องคนละเป็นน้องเขาเนาะเอาสนิทฝากต้อนใหนปากไม่ใจรักเขาเองตามเขาเสนอก็สนองให้แล้วก็แล้วกันวันนี้เพิ่นเสนอมาต้องสนองคันบนสนองนี่ญาติได้ถึงสนามมันนี่ก็ดีเอาบ่เผยเซ่บๆแล้วก็แล้วกันเนาะ ลตัดใจเลื่อมเขาหลาคลังปากบอกว่าสังสังแต่ใจรังว่าเป็นห่วงปากววาใสแต่ใจห่ว ผู้เนื้อเอยใจเอ้อได้แต่เองาความคิดอยากกดเจ้าว่าไอเบื่อจนแปดถ่ายละคืด้หัวลายแหงแหงแต่ปากแหงเอ้ 我用。On น,นั่งหมดความวังเมื่อเขาควางสายอื่นมาปากบอกโก้เกียดเขาอยู่ทุกเวลาเมื่อกกมหน้าแอบปากถึงเขาทุกทีผู mm ้ย hmm. ญิงคนนี้เขามีดีส่วนไหนบอกทะเลอกทะเลใจพูดผ่านไปปนปีปากตั้งขอหาว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ใจดวงนี้ว่าเพราเป็กสเปกต้องการ มาเบื่อเขาเอาหายยักษ์เก็บด้คือสิลาบที่เจอแต่ในใจคิดหอดเขาเสมอเสมอวอนองอยู่บ่อเศร้าปากก็ว่าว่าบ่เคยยังไรยิ่งมากมายหมมีเพื่อเขาผู้เดียวแน้นกานฟันเอา,าสังเขาว่นานผู้ยิ่งใจโหดไหรเพื่อเจ้าสีอ่อจ้าแต่ใจเจ้ากำเพื่อนกันก็นกนทำไม่ตรงกับปากคนใจก็ลำบาก จจากเขาผู้ขาดพูดไปมากมากว่าสังส่งแต่น้ำตาละไอเขาพวงใส่อื่นก็เขียนให้เขาเป็นฟืนเป็นไฟมันกดหง่วงไม่ไหวอากาศทางใจแสนพอละเนสงสารนายในเด่อ ¡Gracias! เสียจอยเขาก็ดีเด้อเออเสียซีมอนเดี๋ยวบอกว่าอะไรซูมือนีนแอร์บูได้ว่างงั้นโอ้ยกำลังมวนกำลังมวนเออถ้าแกตัวบอกว่าเอาเป็นซีซ้อนเนี่ยได้เป็นอย่างเด็กๆจังคอยซ้อนเออเมื่อนี้ครับหอมความมวนความมันความแซ่บความนัวเมื่อนี้โอ้ยบ่ต้องต้อยอุกทุกข์ใจวายาบบ่ได้มวนบ่ได้ซื่อเต็มที่ปีใหม่ปีนี้บางครูบางคนนี่ก็เบิดหลายแล้วประมาณครึ่งรถพ่วง ha <laughs> ha